สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น Soulmate Love Reading Random EP ที่ 11 แล้ว ถ้าได้ยินคำว่า Random ครอบครัวเราก็จะทราบดีว่าคลิปนี้สำหรับทุกลัคนาราศี เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Soulmate นะคะ มีอะไรอยากที่จะสื่อสารถึงคุณนะ Soulmate หมายถึงเนื้อคู่หรือคู่แท้ ซึ่งอาจจะมี 1 หรือ 2 หรือ 3 ก็ได้ตาม Time Frame ของช่วงเวลาชีวิตนะคะผู้อ่านอธิบายหลายรอบแล้วล่ะ อยากให้ทำเป็นหนังสือไหมล่ะ พิมพ์ใต้คลิปมานะ เดี๋ยวจะทำให้ดีไหม อธิบายในมุมมองที่เข้าใจง่าย แล้วก็วิธีดึงดูด soulmate นะ ผู้อ่านจะทำให้ ถ้าอยากให้ทำนะคะ เขียนข้อความใต้คลิปมาได้เลยนะ ผู้อ่านยินดีนะคะ เพื่อครอบครัวเราทุกท่าน อยากจะบอกว่าครอบครัวเราทุกท่านนะคะ เป็นขุมพลังความรักที่วิเศษที่สุดของผู้อ่านเลย จากใจจริงนะ เวลาที่ผู้อ่านเหนื่อยแล้วก็มีภารกิจที่ค่อนข้างรัดตัวเนี่ย พอเวลานึกถึงที่จะต้องออกคลิปแล้วได้มาเจอกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผู้อ่านยังไม่ได้รับอ่านการส่วนตัวจ้า อยากมีเวลาเหมือนกันนะ เอาละ ตื่นเต้นจังเลย เรามาดูกันเลยนะว่า soulmate ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเป็นอย่างไร และเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้โดยละเอียดเลยนะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมก็จริงอยู่ แต่ผู้อ่านอยากให้ทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นตามที่พลังงานของการ์ดว่าไว้ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ Facebook ข้อความความรักรายวันผู้อ่านจะพยายามเข้าไปให้อย่างสม่ำเสมอนะ ถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram เฉพาะครอบครัวเล็กๆของเราท่านใดอยากจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลนะคะ ในทุกๆรูปแบบหรือวัตถุมงคลก็ติดตามได้เลยนะ เมื่อไหร่พร้อมค่อยว่ากันไม่ต้องเร่งรีบค่ะ เราไม่ได้จัดทำเป็นการค้า แต่พยายามคัดสรรอย่างดีที่สุดนะ เอาละขอทราบ Energy Soulmate Love Reading EP ที่ 11 ขอบคุณจากใจสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง รักและคิดถึงทุกท่านนะคะ คิดถึงกันบ้างไหม พิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะ เหมือนเราได้พูดคุยกัน ขอทราบ Energy Soulmate ขอดู Energy โดยรวม Soulmate ของคุณค่ะ EP ที่ 11 ว้าว Unfinishing Energy ของ Infinity นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว้าว TikTok ใครเล่น TikTok คะ <laughs> ว่าไปนั่น Energy TikTok ในที่นี้หมายถึง Time Frame ที่เหมาะสม Fork in the road ว้าว มาถึงทางแยก Time to go TikTok time to go unfinished Energy หลัก แปลได้สองความหมายนะคะ ผู้อ่านก็จะต้องแปลให้โดยละเอียด Unfinished หมายถึงบางท่านเกณฑ์การเดินทางจะได้พบเจอ soulmate นะคะ แต่ทีนี้ energy นี้เป็น energy ของ infinity ผู้อ่านก็อยากจะบอกว่า soulmate ของคุณอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอมาก่อน คนที่เคยรัก คนที่เคยผูกพัน เหินห่างกันไป โชคชะตาจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาพบเจอกันอีก เขาก็คิดถึงคุณเห็นไหมคะ และคุณเองก็คิดถึงแต่เขา แม้ว่าจะมีใครเข้ามาในห้วงเวลานี้ ก็เหมือนยังไม่มีใครสามารถแทนที่ใครคนนั้นที่ยังคงอยู่ในใจของคุณได้ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครโสดสนิทจริงๆ คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคย หรือเป็นคนที่คุณเคยฝันถึงว่าเคยเจอคนคนนี้ หรือคุณเคยตั้งเป้าหมายว่าอยากที่จะเจอคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็เจอแบบไม่คาดฝันนะ Energy TikTok นะ Time Frame ที่เหมาะสมเป็น Energy ของการ Count Down นับจากนี้อาจจะ 5 4 3 2 1 เจอกันเลย หรือบางท่านได้เจอกันแล้ว แต่อยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์ และรอคอยเวลาที่จะได้เจอกัน จริงๆ มองดูเหมือนบางท่านรอการเจอนานแล้ว 6 เดือนขึ้นไป เพราะ Energy เป็น long distance ค่อนข้างชัดเจนสำหรับบางท่าน ทีนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องรออีกนานแค่ไหนอะสิ้นปีนี้ต้นปีอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ใครจะรู้เพราะตอนนี้วัคซีนโคโรนาเกิดขึ้นแล้ว และประเทศเราเป็นฐานผลิตวัคซีนซะด้วยนะ อาจเป็นไปได้ที่มีเกณฑ์การเดินทางเร็วกว่าปกติ เร็วกว่าที่คุณคิด คุณอาจจะเจอคนคนนี้แบบไม่คาดฝันสำหรับคนที่ไม่มีใครในอดีตนะ ณ ปัจจุบันและอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณจะเจอคนคนนี้ผ่านทางการเดินทางโซเชียลมีเดียในห้วงเวลาที่เรียกได้ว่า time frame ช่วง 2 หรือ 3 เดือนนี้เหมาะสม หรือนับจากที่จบคลิปนี้นะคะ ทีนี้ Energy บอกว่ามาถึงทางสองแพร่งที่คุณอาจจะต้องเลือก นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือก ใครบางคนที่กลับเข้ามาที่คุณรู้สึกดีด้วย หรือคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ Energy ของ Two Vibration Two Soulmate นะคะ ขึ้นอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรและธาตุไฟ Energy ออกมาบอกว่า time to go ค่ะ ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเลือกนะจ๊ะที่รัก คุณอาจจะรอคอยใครบางคน แต่การกลับเข้ามาอาจจะช้าเกินไป คุณอาจจะ move on และพบเจอรักครั้งใหม่นะ หรือคุณอาจจะต้องตัดสินใจ move on จาก energy เดิมๆ ซึ่งในวันนี้เขาไม่อยู่แล้ว แต่มองดูเหมือนกับคุณจะได้รักกับใครบางคนที่คุณรู้สึกด้วยกับคนคนนี้ มากๆ มี energy ของรักหวนคืนแต่เป็นรักที่ดีหมายถึงคนที่เคยรู้สึกดีอาจมีเกณฑ์ได้เจอกัน กลับกลายมาเป็นคู่รักกันอีกก็เป็นไปได้ ส่วนนะคะใครที่ไม่มีอดีตบอกเลยว่าถึงเวลาที่คุณจะต้อง move on ก้าวต่อไปตัดสินใจเลือกเส้นทางเป็น energy ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ในหนทางที่แตกต่างออกไป อาจได้รับโอกาสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเดินทางและนานพาให้คุณได้เจอคนคนนี้ คุณอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะดีลกับชาวต่างชาติเลยเพราะคุณไม่ชอบ แต่ใครจะไปรู้ด้วยโชคชะตาอาจจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันใน time frame ที่เหมาะสม คนเป็นคู่กันนะคะผู้อ่านจะย้ำเสมอว่าต่อให้ double long distance ก็เหอะ อยู่ห่างไกลกันแค่ไหนรุ่นปู่รุ่นย่าเราก็มีนะ long distance นะเขียนแค่จดหมายเจอแต่งงานก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ นั่นหมายความว่าคนเราเมื่อเกิดมามีสายใยผูกพันกันเป็นคู่แท้เป็น soulmate กันแล้ว ยังไงไม่คลาดแคล้วกันค่ะ เขาจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ และคุณก็คือหญิงหรือชายในฝันของเขานั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ energy ของ Tarot กันหน่อยนะ เราเน้นแนวแฟนตาซีนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของที่เรียกว่าฮาโลวีนนะผู้อ่านก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Crystal Tarot กันเลย เอาล่ะ สักครู่นะคะที่รัก คือผู้อ่านเพิ่งรมควันมาค่ะ <laughs> ควันพาโนซันโตร่วง เอาล่ะขอทราบ Energy Soulmate EP ที่ 11 Soulmate Love Reading EP ที่ 11 สำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้ค่ะ ว้าว <laughs> Main Energy เป็นแจ็คสไปโร่ไม่ใช่ <laughs> เป็น Knight of Spirits หรือ Knight of Wands นั่นเอง เกณฑ์ Message ข้อความ Text Line อาจมีเกณฑ์จะได้พบเจอนะ Energy เหมือนเป็น long distance แล้วก็เหมือนรอคอยการเจอแต่บางท่านอาจจะได้รับ Message ไม่คาดฝันอู้ The Lover Energy Soulmate ออกมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะห้วงเวลานี้มาแรงจริงๆ Energy ของการเริ่มต้นใหม่การเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะ บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานหรือเปล่านะ แต่มันนำพาไปสู่สิ่งดีๆมากๆเลยอะค่ะ การตัดสินใจเลือก เอาละค่ะ The Empress ว้าว Energy ดีมาก ๆ ทีเดียวนะ อ๋อ ขอโทษค่ะ Five of Mirrors โอเค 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 ทันทีที่ Five of Mirror ขึ้นนะ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีใครบางคนคิดถึงคุณ และคุณก็อาจจะคิดถึงใครคนนั้นนะ เขาอาจจะคอยส่อง คอย spy คอยดูคุณอยู่ ใครบางคนคิดถึงคุณมีแต่เรื่องของคุณวนเวียนอยู่ในหัว ในเวลานี้ถ้าบางท่านได้เจอกันแล้วก็คงจะคิดถึงกันน่าดู เพราะเหมือนอยู่ห่างไกลกันสำหรับบางคู่บางท่าน The Star ออกมาบอกว่ามันจะมีเกณฑ์การ exchange เปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะ หมายถึงคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปหาเขาด้วยเที่ยวบินพิเศษพิเศษการบินไทย <laughs> หรือเขาเดินทางมาหาคุณด้วยเที่ยวบินพิเศษการบินไทยนะ มาในลักษณะนักธุรกิจก็เป็นไปได้ เพราะ Energy Soulmate ของคุณคนนี้นะค่อนข้างที่จะออกแนวเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำบนชาร์ตสูงมากๆคนนี้ Energy Lover ออกมาบอกว่า Soulmate Connection ค่ะ เขาสื่อถึงคนเรียกหาคุณ ในเวลานี้คุณอาจจะคิดถึงกันและกันค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือน เอ๊ะกำลังจะได้เจอใครบางคนก็ไม่รู้ คุณอาจจะมีใครบางคนทักแชททักไลน์ส่ง message มาในลักษณะที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรงได้นะ เขาอาจจะชอบคุณมานานเปิดเผยความรู้สึก คือ energy นะมันเป็นคนคุ้นเคยเหมือนเคยเจอ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณเฝ้าอธิษฐานรอคอยให้หวนกลับมารักกันด้วย แล้วก็ Energy New Love สำหรับท่านใดที่ไม่มีอดีตนะ คุณอาจจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ เว็บเดท date site ขึ้นสูงมาก ๆ เลยนะคะ Make sure ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ไปต่อได้นะ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายกลุ่มนะ กลุ่มที่รับสกรีนผู้ชายต่างชาติอ่ะแนะนำให้เลยเพราะว่าแอดมินเราไปมา <laughs> แอดมินเราไปสืบเสาะมาเพื่อครอบครัวเราเอาอย่างนี้ดีกว่านะ ก็จะมีกลุ่มรับปรึกษา แนะนำก็จะมีค่าสมาชิกความเสี่ยงก็จะน้อยหน่อยว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่แอดมินเขาไปสืบมาให้ เพราะว่าบางท่านก็ส่งแชทมาและแอดมินตอบไม่ทันเนาะต้องดูแลเรื่องวัตถุมงคลด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องปรึกษาเว็บเดทด้วย เอาเป็นว่าจะมีบางกลุ่มมาคลิกใน Facebook สกรีนให้ดีว่ากลุ่มนั้นโอเคแน่นอนไม่หลอกลวง เข้าไปในกลุ่มเขาก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลนะ ก็จะมีเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์เจอคู่ของคุณ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ได้สกรีนนะคะ ได้รู้แน่ชัดว่าเป็นตัวจริงนะ ได้พบรักที่ซีเรียสอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ครอบครัวเราที่ต้องการหินรักต่างแดนผู้อ่านก็มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยตามนี้นะจ๊ะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ใช่การโฆษณาแต่อย่างใดนะะบอกให้ฟังเพราะว่าเป็นห่วงตอนนี้นะ ช่วงนี้สแกมเมอร์ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าเราอย่าหยุดฝันค่ะ ในชีวิตจริงสแกมเมอร์ก็มีเยอะแยะไปนะ ก็ เห็นกันมีให้ทั่วนะคะเอาล่ะไม่ต้องซีเรียสไปต่อไม่ว่ายังไงการเดินทางจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอค่ะนะ Strength คุณและเขาค่อนข้างที่จะ strong ใน vibration หมายถึงมีความรู้สึกถึงกันอย่างแรงกล้าว่าเหมือนจะได้เจอกันละเร็วๆนี้อาจมีเกณฑ์ไปสักที่เว็บเดทสักแห่งการเดินทางบางท่านไม่ชอบเว็บเดทแต่มีเกณฑ์การเดินทางก็จะได้เจอคนคนนี้ด้วยเช่นเดียวกันบางท่าน soulmate คุณอยู่ในชีวิตจริงบางท่านเขาตามหาคุณในเว็บเดทแตกต่างกันไปแต่คุณจะได้เจอรอบทิศทาง energy ออกมาบอกว่ารอบทิศทางจริงๆนะหนนี้มีเกณฑ์การได้แต่งงานการสร้างครอบครัวกับคนคนนี้และมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้เป็นรักแท้ด้วยนะนับจากนี้ผู้อ่านให้2เดือนขึ้นไปเพราะ energy เหมือนกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ละขอให้คุณได้พบเจอกันเร็วๆนะคะ energy ของการแต่งงานการสร้างครอบครัวการสื่อสารการ communicate และการรอคอยค่อนข้างเยอะบางท่านได้เจอแล้วแหละรอคอยการได้เจอหลังจากเจอแล้วเป็นยังไง Justice ออกมาบอกว่าบางท่านมีเกณฑ์พูดคุยกันเรื่องจดทะเบียนสมรสกับ soulmate ของคุณในเร็วๆนี้ด้วยนะอาจจะเป็นชาวราศีตุลแต่รักครั้งนี้เป็นรักครั้งใหม่เป็นรักที่เข้มแข็งเป็นรักที่อดทนแล้วก็พร้อมที่จะฟันฝ่าไปด้วยกันเป็น New Karma Relationship หมายความว่าเป็นอะไรที่ใหม่และแตกต่างออกไปจากเดิมถ้าท่านใดรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาเคยถูกคนทำให้รู้สึกไม่เห็นคุณค่าตัวเองกับคนคนนี้แตกต่างออกไปค่ะเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าสำหรับเขาคุณเท่าเทียมความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่าเทียม balance ลงตัวเขารักคุณและคุณก็รักเขาในแบบที่เท่าเทียมคุณจะไม่รู้สึกว่าฉันเป็นฝ่ายให้มากไปนะเยอะไปนะจะไม่มีความรู้สึกตรงนั้นสำหรับคนคนนี้ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าแฟร์นะลงตัวในความสัมพันธ์ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพักแหละมีเกณฑ์มองเห็นอนาคตแต่รักครั้งนี้จะเป็นไปในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปที่ต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเพราะ energy เหมือนคุณอยู่ห่างไกลกันจริงๆแม้ว่าจะเป็นคนไทยแต่เชื่อไหมมีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทางห่างไกลกันทำให้ได้ต้องคิดถึงกันก็อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่จะต้องทดสอบความรักแต่ เมื่อคุณทั้งคู่ฟันฝ่าไปได้ energy ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขานะคะจะมีความลงตัวในความสัมพันธ์มองเห็นอนาคตร่วมกันนะทีนี้ energy ของ Five of Mirror ใครบางคนรู้สึกผิดนะอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาขอโทษปรับความเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันใครบางคนที่เคยถูก ignore มีความเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกผิดมากกลับมาขอโทษและอาจจะกลับมาขอโอกาสด้วย soulmate ของคุณนะคะ energy ออกมาบอกว่าไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหนนะคะหัวใจของเขาตัวคุณดึงดูดเขาเข้ามาพบเจอ Time to go ถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวต่อไปแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวคุณเองด้วยนะคนนี้เหมือนจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะเป็นนักธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ soulmate ของคุณคนนี้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายแหละอาจจะเจอผู้หญิงเก่งก็ได้นะคุณผู้ชายที่ฟังคลิปนี้ นะแล้วก็มีความลงตัวในความสัมพันธ์เป็นคนที่ซื่อตรงมากๆ ทันทีที่ Justice ขึ้นคนคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่ชอบการโกหก แล้วเขาก็ไม่โกหกคุณด้วย เอาละเดี๋ยวเรามาส่อง Future Love กันหน่อยนะ ว่า Archangel มีอะไรอยากที่จะบอกถึง Future ระหว่างคุณกับ Soulmate ของคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว้าว Energy สวยมากๆ Self Love ค่ะ Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้รักครั้งนี้เขาก็จะรักคุณนะคะ เสมอเหมือนกับที่ เขารักตัวเขาเอง อย่ามองดูว่าด้อย คนบางคนเนี่ยรักคนเนี่ยได้ไม่เท่ากับรักตัวเอง เลยกลายเป็นรักที่เห็นแก่ตัว แต่คนคนนี้เขารักและปฏิบัติต่อคุณเปรียบเสมือนว่าคุณมีค่าเทียบเท่ากับชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะ เอาละโอ้ energy สวยมากๆค่ะ เอาละในอนาคตข้างหน้าเมื่อคุณได้เจอกัน คุณทั้งคู่คงจะได้สานสัมพันธ์ คงจะได้ creative คงจะได้พูดถึงความฝันที่มีร่วมกัน คุณทั้งคู่อาจจะมีความฝันเดียวกัน ในเรื่องบ้าน เรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องแต่งงานนะคะ คนคนนี้จะตอบโจทย์ความฝันของคุณได้ในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ ว้าว สวยมาก ๆ เลยนะ Take a break ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำใจให้สบายและมีความสุขที่สุด แล้วก็เวลาที่คุณได้เจอเขา ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปแบบสบาย ๆ หรือคุณจะได้เจอคนคนนี้ คือ take a break อ่ะ มันเป็น energy ของคนที่เคยห่างกันไปด้วยนะคะ คนที่รู้สึกดีอาจจะกลับเข้ามาเป็น new love new generation เป็น soulmate ที่แท้จริงก็เป็นไปได้ แต่ท่านใดนะคะที่ไม่มีอดีตก็บอกเลยว่าคุณอาจจะได้เจอในช่วงที่คุณได้พักผ่อนหย่อนใจได้เดินทางดังที่ผู้อ่านได้กล่าวไว้นะแล้วก็ได้เจอคนคนนี้ แล้วก็ take a break ยังหมายความว่ารักครั้งนี้จะเป็นไปแบบสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งร้อนนะคะ meditation ค่ะ การสื่อสารกับ universe เป็นสิ่งสำคัญอย่างที่ผู้อ่านบอก meditation ออกมาบอกว่าคนคนนี้คือคนที่คุณเฝ้าภาวนาเฝ้าอธิษฐาน และในท้ายที่สุดนะคะ คุณก็ดึงดูดเขาเข้ามาสู่ชีวิตจนได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจาก Universe นะ ก่อนที่จะปิดท้ายด้วย Master Unicorn กันค่ะ ขอข้อความ จาก soulmate ของคุณหน่อยค่ะ ไหนดูซิ flow ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลา สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า อนาคตที่ยอดเยี่ยมรออยู่ ดังนั้นไม่ต้องเร่งร้อน ขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่าคุณทั้งคู่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม จะต้องได้เจอกันอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณค่ะ เอาละ Unicorn Oracle มีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณคะ ว้าว you are gift คุณทั้งคู่เหมือนของขวัญแห่งชีวิตซึ่งกันและกัน คุณทั้งคู่มีความหมายในกันและกัน และขอให้รู้ไว้ว่าคุณมีความหมายสำหรับใครบางคนเสมอ โดยเฉพาะ soulmate ของคุณที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ Master Unicorn มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ Energy สวยมากๆเลยดูสิคะ Energy Soulmate ขึ้นอีกแล้วนะ Energy ออกมาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องกลัวเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องระยะเวลาหรือระยะทางไกลเลย เมื่อใจสองดวงผูกพันกันไม่ว่ายังไง เขาจะพยายามตามหาคุณจนเจอ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมีคุณไว้ในชีวิต และตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน รักแบบที่ balance ลงตัวเข้าใจ มันมีความหมายที่สุด ผู้อ่านมองว่าเป็นรักที่ดี แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ถ้ามันมีความ balance ลงตัวอยู่ในนี้ เอาละด้วยรักจากใจผู้อ่านขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและได้พบเจอ soulmate ที่แท้จริงนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ